ตัวเลย
ครับสวัสดีครับผมหนึ่งแสน ว.เศียรศรีครับ
ไฟต์นี้ซ้อมมากี่วันครับ
ครับประมาณเดือนหนึ่งได้ครับ
ซ้อมอยู่ที่ไหนครับไฟต์นี้
ฮะโรงเรียนนราธิวาสครับ
เราอยู่ที่นราธิวาสเลยแล้วมีใครเป็นคู่ปล้ำคู่ซ้อมบ้างที่นั่น
ครับ ครับก็หลายคนครับเจ้านารายณ์ด้วยครับ
ก็คือพวกในค่ายช่วยกันเนาะ
ครับ
ตอนนี้เราอายุเท่าไหร่ครับ
อายุสิบหกปีครับ
เราสูงเท่าไหร่ครับ
สูงร้อยหกสิบหกสิบห้าแล้วครับ
น้ำหนักไปปล่อยมามากี่กิโลครับ
ปล่อยมาก็สามสี่กิโลครับ
อืมเราเป็นมวยสไตล์อะไรครับ
ครับเข่าครับ
แล้ววันนี้เราเจอกับบิน
ครับ
เคยเจอกันไหม
ไม่เคยเจอกันครับ
อันนี้เป็นไฟต์แรกเลย
ครับ
แล้วได้ศึกษาเกมการต่อยเข้ามาป่ะ
อะไรนะครับ
ได้ศึกษาเกมการต่อยเข้ามาไหม
ก็ศึกษาครับ
เขาเป็นมวยสไตล์เลยนะ
ก็ เขาเป็นมวยแบบจังหวะ
อืม
รอจังหวะครับ
แล้วอย่างวันนี้เราจะวางเกมวางแผนไง
ก็เดินเดินชนอย่างเดียว
ก็ไปตามสไตล์เราอะเนาะ
ครับ
อืมยังเปิดโควิดมานี่เราได้ต่อยมั้งยัง
ก็ได้ต่อยมาบ้างแล้วครับ
กี่ไฟต์แล้ว
ประมาณสี่ห้าไฟต์แล้วครับ
เหรอต่อยไว้ที่ไหนอย่างนี้ล่าสุดเลย
ต่อยที่หาดใหญ่ครับ
อ๋อส่วนมากต่อยต่างจังหวัดหมดเลยอยู่ที่หาดใหญ่หมดเลย
ครับ ครับ
และล่าสุดต่อยที่หาดใหญ่เหมือนกัน
ครับ
วันนั้นเจอใครไว้
ต่อยเจอกล้องชัยวัฒน์ครับ
เป็นไง
แพ้คะแนน
แพ้คะแนนเข้ามาเวทเท่าไหร่วันนั้น
ครับ ร้อยเก้าปอนด์ครับ
ร้อยเก้าแต่วันนี้มาร้อยสิบ
ครับ
แต่เมื่อกี้เห็นดูขาดจุดสาม
ครับ
แต่ก็ไม่มีปัญหาแล้วเนาะสบายสบาย
ครับ ครับ
ไฟต์นี้เราคุมคุมมาประมาณกี่กิโล
สองสามกิโลครับ
อืมเราเป็นคนจังหวัดอะไรครับ
จังหวัดปัตตานีครับ
อืมเราต่อยมวยมารวมๆทั้งหมดกี่ไฟต์แล้วประมาณ
ก็ประมาณ สามสามสิบสี่สิบไฟต์แล้ว
อืมอ่ะฝากเชิญชวนแฟนคลับเราวันนี้หน่อย
ครับก็ฝากเชียร์หนึ่งแสนวงศรีครับพี่น้องสามจังหวัดชายแดนภาคใต้ครับขอบคุณครับ
เต็มที่แน่นอนนะ
ครับ
วันนี้จะเกิดไม่เกิด
เกิดครับ
ต้องเกิดนะโอเคขอบคุณมากน้องชาย
ครับ ครับ